ไอ้เคยไอ้เคยหันหันหัน เอ็ม วี หรือยังเจ้าน้องไปแสดงมา
เอ็ม วี เพลงหยัง
เพลงอันนั้นน่ะของไอ้เบอร์ทวัดอ่ะทวัดเมืองเถินน่ะ
อ๋อเพลงทวัดเมืองเถิน
เจ้า
ที่มันเอาลงในบลูทูธกะ
บัตรจ้า YouTube
อ๋อ ยูทูบพี่เคยบอกฮู้
เจ้า
ลาลาแล้วมันกดแต่ใดอะกด
กด
กด
นี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยหันล่าหันล่าหันล่า
โอ้ กดกดกด
เนี่ยหันล่าก่อนหันล่าก่อนเนี่ยหันล่า
โอ้ลาลา ลาลา ตาเคยบ่ค่อยดีเฮาตีนะบ่ลาตีหูกว้างๆเออตีหูอะตีอ๋ออ๋อ
ตีกา
อ๋อ โอ้เหมาะขนาดเพลงทวัดเมืองเถินชื่อว่าเมียเขาเฮาขาง
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อลาลาลาอันนี้อันนี้ล่าแม่นก็โอ้ย
แม่น
ล่าแสดงล่างามขนาดเลยทวัดเมืองเถินเอาล่ามาแสดงอีโอ้เคยเป็นห่วงล่าแหน
เจ้า
แล้วจะไปไว้ใจมันเนอะทวัดเมืองเถินนี่นะล่าเป็นห่วงหน้าผากเคยเป็นห่วงล่าหน้าผากสวกต๊อกป๊อกอะขนาดหน้าผากยังมองอีนะละโอ้ล่างามขนาดเลยขึ้นกล้องขนาดเลยเนี่ยเป็นดาราหนังได้เลย เมียเขาเฮาขางถ้าปะทวัดเมืองเถินบอกให้มันแต่งเพลงนั่นเลยเนอะ
เพลงอย่างเจ้า
น้องเมียเฮาเฮาก็ขางแล้ว พี่มีอยู่ยังแควนน้อย